จระเข้ มาหลั่งน้ำตาเวลา กินเหยื่อเป็นธรรมชาติเลือ ร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อ เขาให้ชื่อว่า นั่นคือลีลาเส แสร้งเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นรำไห้ พร่ำบอกเสียดายใจยัง รักอยู่ ส่วน เธอไม่ใช่เนื้อคู่ ช้ำน่าดูที่ลาเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์ แล้วมาแซงทำโศกสัน อะไรฉัน เสียจริงจริงเธอ น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเปล ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอ ถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดัง โดนเขี้ยวรักจางเคี้ยวเอาจนปน เธอยังแซงน้ำตาหล่น ทั้งที่ตนนั้นเป็น ฝ่ายไป ช่างน่ามันไส้ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ เข้าลง ผลิตสินค้า ทำ รองเท้า หนังจระเข้ มีเจ้าภาพรถ